สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำพระสบายนะครับ อยู่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ก็วิ่งเข้ามาตาม โปรเจกต์การท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้น ก็ที่ท่องเที่ยว เป็นวัดที่ก็เป็นวัด สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยห้า หรืออะไรประมาณก็ประมาณ หกสิบกว่าปีเป็นวัดถ้ำ ถ้ำข้างใน ก็ จะพามาชมวิวดูวิว ก็วิวว่าถ้าไม่ใช่ อยู่หน้าฤดูหมอกควันก็สวยครับ แล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็การเดินทางบางครั้งก็ จับใครแมท ไม่ถูกว่าเที่ยวตรงไหนดีก็คือที่ไหนสวยก็ แวะเที่ยวที่แปลกตาแปลก ที่สำหรับคนพื้นที่เขาเขาคงเห็นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเวลาเขาลงไปกรุงเทพเขาก็คงตื่นตาตื่นใจ สำหรับเรามาที่อย่างนี้ก็เหมือนกันครับเพราะว่า จุดอย่างนี้เราไม่เคยเห็น ที่ผมอยู่นี่ก็อยู่บนเจดีย์ยอดเขาของวัด เขาถ้ำพระ วัด <laughs> ลืมชื่อละเพิ่งมา ก็เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์หลายที่ ที่ไม่น่าเชื่อก็คือ ต้นส้มปล่อยอายุมากกว่า หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย ปีครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นต้นส้มปล่อยที่พระนางจามเทวี เป็นคนทำหลุดมือที่วัด เอ่อ อะไรนะตันตันป่าตันครับตามไปดูในคลิปนั้นได้ผมก็ไม่เคยเห็นไม่เคยนะผมก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นต้นไม้ที่อายุ คือในตระกูลส้มปล่อยอายุเยอะขนาดนั้น ก็ครั้งแรกในชีวิตก็มาเจอโดยบังเอิญแล้วก็ วัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัย พระนาง จามเทวีก็คือสมัย อาณาจักรหริภุญชัยครับก่อนล้านนาก่อนล้านช้างก่อนสุโขทัยมา ก็ตามไปดูในคลิปนั้น ดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ขับรถตามมาเรื่อยๆเขาบอกว่ามีที่เที่ยวหรือที่ไหว้พระคือถ้ำพระสบาย ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ถ้ำพระสบายแล้วนะครับผมจะพาดูบรรยากาศว่า ในถ้ำมีอะไรมีรอยพระพุทธบาทแล้วก็ ที่เขาเขียนบอกไว้แต่ข้างหน้าเหมือนเหมือนกับเพิ่งกำลังทำอะไรไว้สักอย่างมีทางเดิน เดินขึ้นเหมือนถูกปิดจะขึ้นได้หรือไม่ได้เข้าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะขึ้นไปได้หรือเปล่า กำลังทำกำลังต่อเติมอ๋อมีทางขึ้นครับ ขึ้นทางบันไดนาค เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่า จะใหญ่ขนาดไหน อันนี้คือทางขึ้นถ้ำพระสบายครับ ก็เป็นวัด ป่าแต่มาตรงนี้รู้สึกถึงความ หนาวกับความเย็นครับถ้ำเย็นจริงๆด้วยครับ ชื่อถ้ำบอกตรงนี้คือถ้ำเย็นแต่หนาว หนาวครับหนาว เย็นมาก โอ้โห ขนาดร้อนๆเดินเข้ามารู้สึกได้เลยครับว่าเย็นมาก ถ้ำเย็นสมชื่อ อันนี้ก็อยู่ภายใน ถ้ำพระสบายโอ้โห ก็มีเจ้าของมานอน ก็ กลยุทธ์ตรงนี้น่าจะไว้ไล่ค้างคาวครับพลาสติก ที่เห็นคุมไว้ โอ้ตรงนี้เย็นมากครับ เมื่อสักครู่ถามพี่เขาบอกว่าทางนี้ไปไหว้พระธาตุครับอันนี้คือถ้ำเย็น เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่ากรุณาถอดรองเท้า ถ้ำขึ้นได้แค่นี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ต้องต้องมีรองเท้าขึ้นไปสิงั้นนะ ครับ อันนี้เปิดไฟก่อนขึ้นถ้ำเขาบอกว่าให้เปิดไฟก่อนขึ้นถ้ำ น่าจะคือตรงนี้ครับ ก็ ก็ก็ก็รอสักพักครับ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นถ้ำพระสบายเดี๋ยวผมจะ ไหว้พระกันครับ อันนี้มีลายเซ็นเยี่ยมบันทึกการเดินทางอนุโมทนาบุญ อันนี้คืออะไรโอ้มี มีกล่องทำบุญนะ อันนี้นึกนึกว่าถังแก๊สธรรมดาครับไม่ไม่ไม่ใช่ เขาลงยังไงไม่ไม่แน่น่าจะเอาแบงค์ลงอย่างนี้ เอ้า ผมจะได้ทำบุญไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ครับว่าจะทำบุญหยอดไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหยอดที่ใหม่ อันนี้คือทางขึ้นถ้ำไปไหว้ นมัสการ ผมจะให้ดูบรรยากาศข้างบนเย็นดีมาก อันนี้ขนาดมาหน้าร้อน มาถึงข้างบนก็เย็นมาก โอ้ถ้ำสวยงามครับ ถึงว่าอยู่ในโปรเจกต์ของการท่องเที่ยว กรุณาเคารพสถานที่เขต ธรณีสงฆ์ ต้องใส่แล้วครับเพราะว่ามูลค้างคาวเยอะมาก นี่จะให้ดูถ้ำสวยงาม ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนถ้ำพระสบายครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ ก็คลิปก็อาจจะยาวหน่อย แต่ก็จะให้ดูไปเรื่อย สภาพภายในถ้ำนี่ก็คือทางเดินขึ้นไปกุฏิ อันนี้ก็คือ ห้ามเข้าห้ามเจดีย์ ทางเข้าไม่ใช่ห้ามเข้าครับ ก็ บางจุดก็คงจะได้ถอดรองเท้า ครับตรงนี้ไม่ไม่มีค้างคาวเข้ามา อันนี้คือถ้ำพระเจดีย์ พระนอน ก็ อันนี้เป็นห้องโถงของถ้ำครับข้างบนจะเห็นค้างคาวจับเต็มเลย เขาทำกระสะกันตะข่ายไม่ให้ค้างคาวเล็ดลอดเข้ามา แล้วก็ ตรงนี้ที่ค้างคาวมันมาจับเขาก็ทำที่ดัก มูลค้างคาวลงไปด้านโน้น อันนี้คือผนังภายในถ้ำ แล้วข้างบนถ้ำก็มีรูทะลุขึ้นไปได้ไม่แน่ใจว่าเจาะเองหรือธรรมชาติ คำคำไหว้พระธาตุ ก็เตือนนะครับ ก็เป็นบานประตู ตูสวิง ข้างนอกต้องใส่รองเท้าครับ เพราะว่ามูลค้างคาวขึ้นเต็มเดี๋ยว จะลงไป ทางขึ้นเจดีย์อีกที่หนึ่ง นี่คือมูลค้างคาวครับ ที่เห็นมันพื้น ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คือรูปออกผนังถ้ำเข้ามาในถ้ำเย็นมากเลย หินงอกหินย้อยเหลือแต่ร่องรอย นี่จะพาเดินลง แจกหนังสือธรรมะฟรี เดี๋ยวไปทำที่อื่นครับเพราะว่าหย่อนหย่อนเงินลงไปไม่ได้ ก็ สำหรับ ลงมาก็ มาปิดสวิตช์ไฟตรงนี้ วิหารสุทธิธรรมรังสี สร้าง สองพันห้าร้อยห้า ครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้น ทางเดินพระสถูป โอ้ถ้ำตรงนี้เย็นมากครับที่เขียนว่าถ้ำเย็น อันนี้คือทางเดินขึ้น อุโบสถได้ก็เห็นนกตัวหนึ่งแปลกๆ ก็ ที่จะขึ้นไปก็คือเจดีย์ที่อยู่ข้างบน ก็เดินขึ้นไปตามบันไดเรื่อยๆครับเป้าหมายก็คือ เจดีย์ที่อยู่ข้างบน ก็เขาบอกว่าให้ใช้ไม้กันสั่นนี่ก็ไม้กันสั่น เวลาเดินก็พอไปดูในคลิปมันก็สั่น สั่นเหมือนเดิม ก็ เดินขึ้นมาจะถึงแล้วครับ อันนี้ เดินขึ้นมา จะถึงยอดเจดีย์แล้วนะครับ ก็เป็นไฮไลท์ใหม่ของวัด เขาก็บอกว่าให้ถอดรองเท้า แต่สำหรับผม มันร้อนครับ ก็คงจะใส่รองเท้าเดิน ก็เดินขึ้นมาไม่ไกลมากครับ ตามบันไดทางเดิน เหนื่อย ที่จะ พาขึ้นมาดูก็คือวิวข้างบน ให้ดูวิวมุมไกล แต่มันก็ เสีย อย่างฝุ่น มันเยอะครับ ไม่สามารถดูวิวได้สวยงาม อันนี้คือ วัดถ้ำพระสบายนะครับ อยู่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ใครที่ได้มีโอกาสเดินทางมา ก็ มานมัสการ มาไหว้มาเที่ยว ก็เห็นป้ายติดแท็กในการท่องเที่ยว สำหรับ อีกลูกหนึ่งก็คือ ทางโน้นนั้นก็เป็นจุดชมวิว